ใครจะรู้ว่าที่เมืองต้าหลี่ นอกจากสถานที่เที่ยวสำคัญหลักๆแล้ว คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็ให้ความสำคัญกับการจัดตลาดนัดคนเดินมากๆด้วยเช่นกัน มีแทบจะทุกอาทิตย์เลยก็ว่าได้ เพราะที่เมืองนี้เป็นเมืองที่มีศิลปินหลากหลายแขนง มาอาศัยกันอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมาก และในสมัยที่ยังไม่มีโรคระบาด ก็จะมีฝรั่งต่างชาติมาอาศัยกันอยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน นำผลงานที่ทำจากฝีมือของตัวเองมาแสดงและขาย ต้าหลี่จึงเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีเสน่ห์และน่ามาเที่ยวมาก สวัสดีค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่ยูนนานต้าหลี่อ๋อไห่นะคะเพื่อนๆ และตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังเตรียมตัวที่จะไป อ่า เหมือนเป็นตลาดตอนช่วงสุดสัปดาห์นะคะ จะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ ของอ่าสือเอ่อที่ตลาดนั้นมีชื่อว่าสือหมู่ฟังเถียนนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใกล้กับที่เราจอดใกล้กับที่เราจอดรถสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะ เอ่อยังไม่ทราบว่าจะไปยังไงนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูที่ตลาดนั้นกันค่ะ
那我们坐后面呗。哎，没事没事。
แล้วเราก็ มาเรียกแท็กซี่นะคะ แบบเป็นแท็กซี่แบบว่าแชร์กันนะคะ ก็เดี๋ยวจะ ต้องรอรับคนอื่นด้วยนะคะเพื่อนๆระหว่างทางเนาะ
啊，那你慢慢走啊，多这里稍微点点啊。好。
เอ๊ะ 谢谢
走。
ถึงแล้วค่ะทุกคน ก็จากตรงที่จอดรถก็ประมาณ สี่ห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ ตรงนู้นนะคะทุกคน ก็เป็นเหมือนตลาดนะคะ วันนี้ก็ร้อนมากเลยนะคะ ที่นี่นะคะก็ มีชื่อว่า สือหมู่ฟังเถียน สือหมู่ฟังเถียน วัยรุ่นเยอะนะคะ ตรงนี้เขาจอดมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็ ด้านในก็เป็นตลาด
鱼的哪个？
ด้านข้างก็ขายอาหารนะคะทุกคน ขายอาหาร ขายของมือสอง แล้วก็พวกเครื่องดื่ม ทาร์ตไข่นะคะ แล้วก็วัยรุ่นเยอะมากนะคะทุกคน แบบวัยรุ่นจริงๆอ่ะ อันนี้ก็ร้านกาแฟนะคะเพื่อนๆ น่ารักนะคะ ก็ร้านขายหมูย่างนะคะ สินค้าที่ขายที่เนี่ยส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นพวกงานทำมือหรือผลิตภัณฑ์ที่พวกเขาทำกันขึ้นมาเอง
你晚上在这边吗？
อันนี้ก็เป็นร้านขายน้ำตาลนะคะ ใครมีอะไรก็เอามาขายนะคะ ใครอยากขายอะไรก็เอามาขายนะคะ ก็น่ารักค่ะ เหมือนถนน เหมือนถนนคนเดินอ่ะ แต่อันนี้ไม่ได้อยู่บนถนนนะ อยู่บน แบบพื้นที่ที่เขาให้ทำเป็นตลาดนะคะ ที่นี่ก็ วัยรุ่นเยอะนะคะทุกคน มีขายงานเซรามิกด้วยนะคะ น่าจะทำเอง วิวดีนะคะ ไม่ใช่วัยรุ่นอย่างเดียวนะคะ คุณอาก็มีนะคะ ที่นี่ก็เป็นตลาดนะคะ ทุกคนที่วัยรุ่นนะคะ ก็จะมาขายของกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายอาหารขายน้ำนะคะ ก็เป็นอะไรที่เขาคิดขึ้นมานะคะ แล้วก็มีงาน handmade ใช่ไหมที่นี่ก็ยังมีการดูดวงด้วยนะคะ แล้วก็มีสอนเล่นโยคะด้วยนะคะ ด้านหลังตรงนู้นนะคะ นี่นะคะ ทุกคน เอ้ยแต่มันมันมันใช่โยคะไหมหรือว่ามันไม่ใช่คะ เออวีก็ไม่รู้นะ ไม่ใช่ใช่ไหม เขาก็มีสอนเนี่ยนะคะ ทุกคน ก็จะมีสาวๆนะ แต่งชุดเหมาะๆมาเลย นี่ถ้าอยู่ที่นี่นานๆอาจจะได้มาร่วมแก๊งกับเขานะ โยคะนะคะ ถ้าอย่างนี้ก็น่าจะโยคะแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็มีขายสายไหมด้วยนะคะ โดนสักอันดีไหม
啊，这个是十五一个。
ได้ยินว่าสิบห้าหยวนนะคะ เดี๋ยวจะลองถามมา
哦，有各种兔子、鸭子、小狗、大白、小黄人、皮卡丘、巴拉巴，基本上卡通造型都能做。
我我要刚才的那个歌买的那个。
啊，行，没问题。
นี่นะคะเขาจะปั่นๆแล้วนะคะ
好嘞，来，这是你的
ได้
彩虹
谢谢
啊。
ทุกคน
我们给它起了个名字叫云山雾里。
แล้วเมื่อกี้นะคะก็สิบห้าหยวนนะคะทุกคน อืม คือมันเบามากค่ะ สิบห้าหยวนนะคะทุกคน ก็ ห้าสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าบาทใช่ป่ะ เออ ราคาสูงอยู่นะคะ กินไปนี้ไม่ได้อะไรเลยนะคะ ได้ความน่ารักนะคะทุกคน ขายชาไทยนะคะ ชามะนาวไทยนะคะ ชาไทยชามะนาวนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ เมื่อกี้คิดว่าเขาขายส้มตำนะ ไม่ใช่ พอมาดูใกล้ๆ อ้าว ยำตีนไก่นะคะ เป็นเหมือนตำตีนไก่อะเดินแบบนี้ ก็จะมีมะนาวพริกนะคะ เหมือนบ้านเราเห็นปะ คิดว่าส้มตำไม่ใช่ ขวดเขิดอะไรได้เลยนะคะ
我哪个辣？
特别辣。你现在做是我们的吗？
是的。
อ่าฮะ แล้วก็ใส่ตีนไก่นะคะ แล้วก็มีผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็หอมแดง หอมแดง แล้วก็ใส่แตงกวาค่ะ ถั่วลิสงคั่ว งาค่ะ งาขาว คั่ว มะนาวค่ะ ไม่รู้มะนาวจริงมะนาวปลอมนะคะ น่าจะมะนาวเทียม อันนี้ไม่รู้อะไรอ่ะ这个是什么？
秘制调料，
秘制。
独家配方，
嗯
有很多很多种，
嗯。
好多种。
แล้วเดี๋ยวเรามาลองชากัน คล้ายๆ คล้ายๆ แต่ว่ารสชามันจะน้อยอะมะนาวมันจะหนัก จะหนักไปทางเปรี้ยว ที่จีนเนี่ยพอเราบอกว่าเราเอาเย็นๆนะคะ มันก็จะไม่ได้เย็นมากเท่าไหร่อ่ะ ก็จะเย็นประมาณหนึ่งอ่ะ แต่สำหรับเขาก็คือเย็นมากแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราเรามาลองตีนไก่อะนะ คิดว่าส้มตำทีแรกอ่ะ เห็นครกไง เอ๊ะทุกคนมันมันอย่างนี้เลยอ่ะ อร่อยค่ะ อร่อย ทุกคนเรามาขายบ้างดีกว่านะเปิดร้านยำเนาะส้มตำอะไรแบบนั้น นี่นะคะทุกคนก็มีตลาดนะคะ แล้วก็ข้างๆก็ คุณอานะคะ ก็มาปลูกผักนะคะ
是多多少多少钱？
谢谢 คนแล้วก็มีบาร์บีคิวนะคะทุกคน
你要牛肉、鸡肉的？
จิโร่
鸡肉，要一个牛肉，要一个鸡肉。
โดนบาร์บีคิวกันหน่อยนะคะทุกคน ไม้ละสิบสิบหยวนนะคะ ก็ประมาณไม้ละห้าสิบบาทไทย ทุกคนแล้ววันนี้นะคะบีก็ลืมเอาเสื้อหนาวมานะคะ ก็ แต่ก็ไปดูมือสองแล้วนะ แต่ไม่มีชอบไง ก็เลยแบบ เออเอาเสื้อเหล่ากรุงมาใส่นะคะ ตอนนี้ก็รอบาร์บีคิวนะ อร่อยค่ะ โอ้ยทุกคนคือวันนี้นะคะ ก็บีก็ลืมเอาเสื้อหนาวมานะคะ ไม่ได้ลืมนะคะ คิดว่าเราจะกลับก่อนเย็นนะคะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะคะ ว่าตลาดเป็นตลาดแบบนี้นะคะ ถ้ารู้อย่างนี้ก็จะเอาเสื้อหนาวมาแล้วก็ จะนั่งนานกว่านี้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ไหวนะคะ เพราะว่ากลัวว่ายิ่งดึกมันก็ยิ่งหนาวนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะ กลับไปที่รถกันแล้วค่ะ เดินออกมาไกลเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เดินออกมาเรียกรถนะคะ <laughs> มาดูว่ามีรถอะไรให้เรากลับได้บ้างนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ก็ถามเรากุ้งว่า แล้วทำไมเราไม่ขับรถมามาจอดตรงนี้เลยอ่ะ ก็ <laughs> คิดไม่ถึงนะคะ คิดว่าจะไม่มีที่จอดนะคะทุกคน แต่พอมาถึงแล้วอ๋อที่จอดเยอะเลยนะคะ แล้วก็ที่จอดดีด้วยนะคะ เสียดายนะคะรู้งี้ขับรถมานะคะ แล้วก็นอนนี่คืนนึงเลยเนาะ แล้วก็ยังหารถกลับไม่ได้เลยค่ะทุกคน ก็เดินกันต่อไปนะคะ <laughs> ยังไม่รู้ว่ากลับยังไงนะคะ น้องๆนะคะก็มาขายผักปลอดสารพิษนะคะ คือบีความรู้น้อยนะคะเพื่อนๆ ด้านข้างของขงจื้อบีก็จะใช้ภาษาชาวบ้านแล้วกันนะคะ ก็น่าจะเป็นนักเรียนของขงจื้อนะคะ